สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็เล่นกันอีกครั้งกับเกม Roblox นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแบบ Rival แบบนี้เป็น map ยิงที่เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นผมลงเป็นคลิป short ไปแล้วเนาะแบบเนี้ยมันเป็น map อ่าค่อนข้างดังณตอนนี้นะ ที่จริงผมก็ลงไปเป็น short แล้วเนาะตัวเนี่ยมันสามารถเล่นแบบหนึ่งปะทะหนึ่งหรือว่าสองปะทะสองได้ ก็คือเดี๋ยวผมเล่นให้บิ๊กอ่าผมมาเล่นกับบิ๊กเลยดีกว่ามาเข้าที่เนี่ยหนึ่งหนึ่งบิ๊กมา
โอเคหนึ่งหนึ่งมา
map นี้จะเป็นเกมยิงปืนนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยสามารถไปกดที่รายละเอียดคลิปได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราเลือก map ก่อน เอา Station ไปบิ๊ก Station พี่ว่าดูดีกว่า
Station
Onyx มันเป็น map เหลี่ยมๆไม่ค่อยชอบ เออ พี่ลืมเลือกอาวุธรอบนี้
โอ้มีให้เลือกอาวุธด้วย
Assault Handgun หมัด grenade มาละอาวุธพื้นฐานเลยเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ปลดล็อกอาวุธอะไรใหม่เลย ใน map นี้เราสามารถกดอ่า control เพื่อสไลด์ได้นะ กดอันนี้ย่อ ถ้าถ้าย่อนี้ก็คือย่อธรรมดาปะ control เพื่อสไลด์ได้ มาละ มาละมาละมาละ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ละ ทางซ้าย โอ๊ย วะไหนวะ เฮ้ยกระสุนหมด
เอ้าปาไม่ได้เหรอ เอ้ากระสุนหมดอ่ะโอ้ยโอ้โอ้โหย
เรียบร้อยเรียบร้อย สับปืน สับปืนหนี เฮ้ยเปลี่ยนอาวุธดีกว่าที่มีเนี่ย อาร์ พี จี มาเปลี่ยนเซตพร้อมละ
มาบิใช้ shotgun
ไอ้อาร์
เหมือนเดิม
พี จีพี่เป็นลายนี่ด้วยลายสีฟ้า โดนแล้ว
โอ้โหยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไหนอยู่ไหน ไหนไหนยินเสียงตีน ไหน ออกมาดิ
ไหนไปไหนวะ
ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหม พี่อยู่ตรงรถไฟอ่ะมาดิ
เฮ้ยรถไฟอ่ะ
มาดิมาดิอยู่ตรงรถไฟ
โอ้ยโอ้โหย โอ้โหข้างบนเลยอ่ะโอ้โห
ไอ้บิ๊กยังไงปะ
มุมสูงอ่ะ
บิ๊กอ่ะยิงบิ๊กขว้างระเบิดใส่พี่ไว้แล้วพี่ปลิวขึ้นหลังคา
อ้าว
ใช่มันปลิวถึงหลังคา มันเลยยิงจากหลังคาได้โคตรปั่นเลย อ๋อพี่จะเกิดจุดเดียวกับบิ๊กว่ะ จุดเดียวที่พี่เคยเกิดเอ้ยเห็นละเห็นละเหลืองเหลือง ซ้าย
โอ้ยโอ้ย
มันปาระเบิดทางนั้น
เฮ้ยบิงไม่โดนเอ้ยจะบิงไม่โดน damage วะ โอ้ยเกือบโดน โอ้ยติดติดติด
ไปไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย ไปตรงนี้
โอ้โหเห็นแล้วเห็นละ
นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เกี่ยวสายไฟได้ไงบิ๊ก ไอ้บิ๊ก
เดินไม่ได้ด้วยเกี่ยวเสาไฟอ่ะติดไปในซอกเลย
มันไปอยู่ได้ไงอะ สายไฟ อะเอาละ
อืม
เหลี่ยม เฮ้ยมาดิ
อันนี้
เฮ้ยอย่าซุ่มดิ เอ้ยคิดว่ามันซุ่ม ซุ่มเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเห็นเหรอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย Potato แอม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยพี่จะลงทำไมเนี่ย
เอ้ยไม่โดน
อ้อ
เรียบร้อยแพ้ระยะไกล
โอ้ ยิงไม่แม่น มาว่ะเออวิกล่างทองแล้วปะเนี่ย
มาล่างทองแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
กระโดดเข้าซอก
นี่ไงวะพี่เจพี่ reload ปืนเฉยเลย
มันต้องอยู่ตรงนั้นดีเสียง reload อย่างดังเลย
โอ้มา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 
มาอยู่ไหนวะ
เดมาเดมาเด อย่าซ่อนอย่าซ่อน ดูละ ดูละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ อ้า
เอ้ยเรียบร้อย
โอ้โห
สามสาม
อะไรของพี่วะเนี่ยโลกแล้วจะต่อยเมื่อกี้ ต่อยเข้าหัวแล้ว
เออต่อยเปล่า
นี่มาดิมาดิมาดิ
มาดี
มันจะเกิดตรงมุมนู้น จะเกิดมุมนู้น มุมนู้น
เอ้ย เห็นรอ
ใช่เห็นละ เออโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ มันอยู่ไฮกราวอ่ะที่สูงอ่ะที่โกงลงมา
ข้าอยู่ที่สูงกว่าข้าอยู่ที่สูงกว่า เลี้ยวโดนแรงระเบิด
โอ้โหอาร์ พี จี กระโดด
rocket jump ของแท้ match point มาว่ะ เอ้ยพี่ขอเปลี่ยนอาวุธอะเอาไม่ทันแล้วจะเปลี่ยนไม่ใช่ อาร์ พี จี แล้วไม่เท่ จะหาอาวุธใหม่มาเล่นว่ะเบื่อ
โอ้ระยะระเบิดมันสั้นจัด
ต้องเก็บกุญแจ มาดิ
มาดิ
เฮ้ยหายไปไหน
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อย่าซ่อนดิอย่าซ่อน
อยู่บนหลังคาเหรอ
ใช่อยู่บนหลังคาใช่ เอ้ยอยู่ไหนอย่าซ่อนดิ เฮ้ยเอ็ดละ
โอ้ย
ไปอยู่
ไม่โดน ไม่โดนหรอกครับ
มาดิอย่าซ่อนดิ
ระเบิดมันรีหรือยังวะ เอ้ยโยนไป
มาดิ
มาดิ โอ้ย
เรียบร้อย ระเบิดเข้าเต็มตัว
อ้อเฮือ
ชนะว้าวมันถือระเบิดด้วย
ระเบิด
งัดระเบิดเข้าปากตัวเอง จบ เฮ้ย มาก่อนดิ เช็คซิว่าเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ป่ะ พี่เสร็จ quest อ่า ต้อง eliminate สามครั้ง เอ้ย เดี๋ยว Play Duel เฮ้ย มันไม่นับหรอวะบิ๊กอ๋อมันไม่นับแล้วว่ะ ตอนเนี้ยบิ๊ก เราต้องสุ่มแมตช์ครับ เมื่อกี้ที่เราเล่นมันไม่นับว่ะ เฮ้ย แต่บิ๊กพี่ไม่เสร็จ quest อะ
quest พี่ก็ไม่เสร็จ
เฮ้ย อ๋อ โอเค ไอตอนแรกที่เราเล่นอ่ะ มันเสร็จเพราะว่าเราเหมือนมาช่วงแรกๆป่ะ เกมเขายังไม่มีระบบแบบตัวจับว่าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยหรอ
ไม่แต่มันก็ขึ้นนะ quest อะ
หรอของพี่ไม่เสร็จ quest ว่ะ eliminate อ่ะ
ของบิ๊กแค่ยิงไม่ครบเฉย eliminate ไม่ครบ
พี่จัดการไปหลายตัวก็ไม่ขึ้น หรอไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย หรือว่าเสร็จไปแล้ววะ
แต้มขึ้นไม่ยังไม่เสร็จ
เฮ้ย ตอนนี้พี่มีกุญแจเท่าไหร่แล้วเช็คก่อนนะ backpack อันนี้คืออะไรอ่ะ สุ่มเหรอ charm อ๋อ เป็นที่ห้อย charm แคปซูล เปิด pot ไม่เอา เอ้ย ไม่ใช่ไม่เอา มันเอา มันเก็บไปละ
บิ๊กเอา smoke มาเนี่ย put the smoke
ได้แล้ววะ heart หัวใจ มันมีแค่ tier สีเขียวแน่เลย เช็คก่อนสิครับ charm charm เมื่อกี้ charm ของอาวุธอะไรบ้าง Primary Primary Assault Handgun เนี่ย charm ของ handgun pot อ๋อ เป็นกระถางต้นไม้ห้อย เพื่อ แล้วก็สวยงามมั้ง มือมีที่ห้อยด้วย ห้อยทำไมวะ ระเบิดมีที่ห้อยด้วย เดี๋ยวยิงสายนั่นดึงสลักผิด สลักหัวใจ กุญแจ อ่า พี่มีกุญแจทั้งหมด สิบสี่ อัน สามารถปลดล็อกอาวุธได้นะ อ๋อ อันนี้ใช้สองร้อยกุญแจ หรือไม่ก็ซื้อได้ พี่ใช้ปืนอะไรมา
ผมบิ๊กไม่ได้ซื้อปืนใหม่บิ๊กซื้อเป็น
โอ้ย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 มีขอดยืด
ระเบิด smoke มา
มีขอดยืดมีขอดยืด
ระเบิดควัน
โอ้สี่ร้อยกว่า มี shotgun ยี่สิบ shotgun พี่อาจจะซื้อได้ต้องทำ quest ก่อนเอ้ยงั้นเรามาสู้คนอื่นดีกว่าไหม
ได้มา
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราสู้กันก่อนเอ้ยสู้คนอื่นดีกว่ามามาละอ่าเราจอยห้องสองคูณสองได้ใช่ไหมกด play ปะ
ใช่สอง
กด play duel สองคูณสองเราเข้าปาร์ตี้ก่อนบิ๊กเกมมันมีระบบปาร์ตี้ด้วยนะที่สามารถ add บิ๊กเข้าปาร์ตี้ได้อ่าตรงนี้แล้วเราก็กดเชิญบิ๊กเข้าไปบิ๊กจอปาร์ตี้พี่ไปแล้วก็ play เป็นสองคูณสองมาสอง
add มาเลย เรียบร้อย
versus สองไม่ใช่สองคูณสองแล้วก็หาห้องที่เป็นสอง versus สองมาเราไม่ได้ช่วยแล้วนะอย่ายิงพี่นะเว้ย
ได้ครับ มา
สองหนึ่งเริ่มมาละเลือก map เขาเอา map อะไรวะ
แมป
อ้าว Arena เหรอ
เอเลน่า Backroom ดีกว่า
เอา Backroom Backroom ไปไปดูดิมันสุ่มแน่เลย Arena ครึ่ง Backroom ครึ่งจะผสมแน่เลยเฮ้ยคนเขาเลเวลสิบสองกับสามสิบสี่ว่ะคนหนึงเล่น mobile หรือคนหนึงเล่น พี ซี เขาเล่น พี ซี คู่
บิ๊กเป็น shotgun นะ
ได้งั้นพี่เอา
แล้วก็เป็นระเบิด smoke
Assault ดีกว่าเพราะว่าพื้นที่มันแคบใน Backroom ถ้าใช้ rocket จะตุยได้นี่ไงจับเวลาเจ็ดวิเตรียมตัวให้พร้อม
เริ่มแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยบนยิงมุกเอ้า
เอาเริ่มแล้วนะอะไรพี่ยังจับเวลาอยู่เลยเอา
เอ้าอะไรวะ
เอาเอา
เฮ้ยมันเริ่มเร็วจังอ่ะ
อะไรอ่ะ ใช่ใช่แพ้เลยบิ๊กเข้ามาแล้วแพ้เลยเกมยังโหลดไม่เสร็จเลย What?
อ๋อบิ๊กโหลดเสร็จแล้วอะดิมันโหลดนับคนเร็วสุดเหรอ
เอ้าสวยแล้ว
เริ่มแล้วนะ
เออเริ่มได้เริ่มได้พี่ขยับละ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ซ้ายขวาขวา
ไม่เห็นว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงไม่โดนนะเฮ้ยยิงรถไม่เข้าด้วยเฮ้ย what the fuck what the fuck bro ตายละ
โอ้ตาย
เฮ้ยคนนี้โปรปะเนี่ยพี่ยิงไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะเน็ตไม่ดีหรอเฮ้ย
เฮ้ย
โปไอเนี่ยโปใช่ป่ะพี่ยิงเข้าหัวเป็นสิบสิบนัดเลยไม่เข้าอ่ะบิ๊กหรือเน็ตเราเน่าเออพี่ยิงเข้าเป็นสิบสิบนัดเลยแบบจอดไม่เชื่อดูในคลิปเนี่ยน่าจะเน็ตไม่ดีหรือมันโปรสวยละมันโปรเหรอวะโดนโปร
รอ
<laughs> โดนโปรแน่เลย
ปา smoke เลย
โอ๊ยโอ๊ยโดนตาบอด
โอ้โอ้โอ้มันยิงได้ไงวะ
มันโปไงโอ้กูรู้อยู่ในนี้กูรู้มึงอยู่ในนี้
โอ้ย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 
กูรู้มึงอยู่ในนี้ตาย
เฮ้ยตาย
เกเนตเอาบิ๊กฟื้นยังหรือว่าตายเลยวะ
มันตายเลยครับ
หมดละ เออเนี่ยแม่งแปลกอ่ะ
โอ้มันมาทีหลัง
ไม่เน็ตมันแปลกๆเว้ย เฮ้ยหรือว่ามันหน่วงวะ
เอ้าเฮ้ยทำไมเกิดข้างหน้าเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้วับวับมันวับไปแล้ววับไปแล้ว
เออ แม่งหน่วง
บิ๊กเดินมาด้านหน้านะ
ไอพี่ตามบิ๊กพี่ตามบิ๊กเลยพี่อยู่ข้างหลังบิ๊กเห็นปะน่ะ
โอเค
เฮ้ยอยู่นี่มันอยู่นี่
เฟด้านหลังเหรอ
เฮ้ยมันยิงมันมันดักยิงหลังพี่
เอ้ยเอ้ยทำไมอะ เน็ตวับ
ใช่เน็ตวับเน็ตวับ
เอ้ยเรียบร้อยชนะได้อยู่
ทางนั้นแบบวับวับว่ะ
เน็ตแค่เน็ตวาร์ปไม่เฉย
โอ้โหอย่างแย่เดี๋ยวจบแมตช์นี้เดี๋ยวเช็คคงขอเช็คเน็ตก่อนนะถ้าไม่ใช่ที่ผมก็เป็นที่เซิร์ฟเกม อย่างแย่ เอาละไปทางไหนบิ๊กตามเลย
เดินตรงมาเลย
ตามบิ๊กพี่ตามบิ๊ก
อยู่ตรงขวาปะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเรา เฮ้ยบิ๊ก warp อ่ะ
มีปลาควัน
บิ๊ก warp บิ๊ก warp
reload ก่อน
มาอยู่ข้างหลังเราอยู่นี่มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
เอาพี่ตาย
โอ้โอ้ตาย
เฮ้ยเน็ตอะไรของมันวะยิงแล้วไม่เข้า damage ไม่เด้งด้วย เอาละเกมแม่ง อืมโอเคเพื่อนๆใครเป็นแบบผมบ้างคอมเมนต์เลยนะหรือว่ายังไงเนาะอาจจะเป็นที่วันเล่นเปล่าวันนี้ผมอัดเกมวันอาทิตย์นะ
โห
เน็ตไม่ดีวันอาทิตย์หรอวะ ก็ไม่แน่พี่ว่าอาจจะไม่ดีวันอาทิตย์คนเล่นเยอะแน่เลยหรือตัวเน็ตมันเน่าหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเกมยังไงก็เฮ้ยข้างหลังมาอาจจะบอกว่าโอ้พี่ตายเลย
เป๊ะ
what เนี่ยพอดูอีกคนหนึ่งมัน warp เนี่ยคนเนี้ย what อันนี้บิ๊ก เออเดี๋ยวบิ๊กไม่ใช่บิ๊ก warp เลยเนี่ยบิ๊ก
โอ้โหบิ๊กยิงไม่โดนอ่ะ
เอาบิ๊ก warp ไปบิ๊ก warp ไป warp มาเลยอ่ะ อ่ะอันนี้ตัวคนอื่นเอ้า แพ้
จบแล้ว
เฮ้ย
ใช่
มันเป็นอะไรเนี่ยเน็ตเน่าเหรอ อ่าวะแก้ที่ผมเข้ามาใหม่ผมว่าอ่าถ้าไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นที่เน็ตบ้านแต่ผมว่าน่าเป็นเซิร์ฟเวอร์นะเพราะตอนนี้ผมคุยกับบิ๊กก็ปกติดี อืมงั้นเรานั่นดีกว่าเล่นแบบตัวตัวไหมหนึ่งหนึ่ง
ได้ครับตัวตัวเดียว
ตัวตัวมาหนึ่งหนึ่งอันนี้เลย เข้าเลยเอาไปที่ dock
ท่าเรือ
เราเคยมาปะแบบนี้
บิ๊กเคยเล่นแต่ไม่เคยเล่นกับพี่บุ๊ก
มา
บิ๊กเอา Assault Rifle ไปรอบนี้
มาเด แบบนี้ ซ้อมก่อนก็ได้เดี๋ยวผมหาวันที่เน็ตดีๆมาเล่นอีกรอบนะถ้าใครชอบอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อฝากกดไลค์ก็ได้นะครับ ถ้าไลค์เกินสิบไลค์เดี๋ยวเรามาต่อแบบนี้ให้เลยยังไงก็ลองกดกันมาได้นะมี Roblox แบบไหนน่าเล่นก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรืออยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรรอติดตามดีกว่าเพราะว่าผมนั่นละผมเลือกเกมที่จะเล่นเอาไว้เยอะอยู่ละ งั้นก็รอติดตามดีกว่าครับ แต่ Roblox ก็น่าจะหาแบบสนุกสนุกมาเล่นเนาะ วะ เห็นละ
โอ้ยเข้า
เรียบร้อย
smoke ไปแดงโดนยิงเหรอ
ยังเข้าไม่ทันดิเห็นก่อน
เอ้าเรา
ใช่
เมื่อกี้ตัวบิ๊กมุดเข้าไปแล้วอ่ะ
ตูดยังเข้าไม่ทันเห็นตูด
เอ้ยเข้าไปทัน
อ่าโอ้ยแกเน็ตมันระเบิดกลางอากาศ ว่าตรงนี้ อ่ะไหนวะ
ไหนวะเออ
เอ้ย headshot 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 shot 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 แตกเรียบร้อย
โอ้โหยอ๋อ มันเสียเปรียบอ่ะคนอยู่ข้างใน
<laughs> แล้วเข้าไปใน smoke ทำไมวะ
ขามันออกมาก่อน จะใช้ทฤษฎี smoke ไง
smoke set smoke เอ้ยมาหมัดกระเบ้าหมัดตัวตัวป่ะ เอาเลยอะ
หมัด
หมัดเดมาเดมา
มามาหมัด
เอ้ยหมัดบ้าอะไรเต็มปืนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้มวย มวยโคก
หมัดหมัดยาวเอาหมัดยาวหมัดยาวเอ้ยหมัดยาว
มัวโคก
โจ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 เอ้ยหมัดกระตุกด้วยหมัดแหลกเน็ต
เอ้ยตาย เอ้ยหมัดเรืองแสง
หมัดกระตุกเน็ตอะดิ
มาเบกตัวตัวเดียวมาหมัดเหมือนเดิมที่ขอรอบนี้ อยู่ไหนมาดิมาตรงคอนเทนเนอร์ตรงคอนเทนเนอร์ เฮ้ย set smoke กันดิ
อ่าเนี่ยตรง smoke อะ smoke อะมาเข้าไป
มาดิ เข้าไปดิ
มาดิเข้ามาดิ
เฮ้ย
เข้ามาดิ
เข้าไปดิ
โคตรแย่เลย ไอ้ขี้โกง
วิ่งขี้โกง ไหน smoke โมอ่ะ
โมขี้โมมาเร็ว
ไหน
เสียงอยู่ไกลอยู่เลยไปไหนอะ
ไหน
ปีนขึ้นไปข้างบนทำไม
เฮ้ย มาเดมาเดมาหมัดมา เอา มาดิ
เอา
มามา หมัดก่อนได้เปรียบโอ้ยังต่อย
โอ้
โอ้ อะไรเดี๋ยวใช้ปืนโกงยิงไม่โดน
โคตรแย่เลย
<laughs> ปืนโกงก็ยิงไม่โดน ไหม
อยู่ไหนวะ
เอาเสียทิศทางลมรู้ละ อบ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 รู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ๊บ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 
กริวสกริว ไอ้อา
เอ้ยเรียบร้อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนวิ่งตายไหมเหรอ
อ้าวทำไมพี่ตายวะ
เออวิ่งตายแต่วิ่งชนะเหรอหรือไง
ตายพอดีใช่ตายแต่วิชนะ
เอ้ย ตายแต่ชนะ
ไปแล้ว
ดิกเซสโมก เอ้ย
เฮ้ยคีโม มามามาดี
มาดิอยู่ไหน มาดิ
มาดี
นี่ ไหน เฮ้ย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 
เฮ้ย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 อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
บวก เอ้ย
หมัดลองหน
มาสโมก
ยิงไม่โดนก็ต่อยเอา
อะไรวะ
เฮ้ยรอบนี้ต่อยจริงๆดิขอแบบจริงๆต่อยต่อย
ต่อยต่อยมาต่อยมา
เอาดิ เอาดิ ลงมาต่อยลงมาต่อยอยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งเริ่มเอ้ย
มาดิ เอ้ยนี่เอ้ย
ลงมาต่อยก่อนแล้วพี่ขี้โกงอ่ะพี่ขอต่อยมันหนึ่งก่อน
ต่อย เข้ามาดิเข้ามาดิ
เออ เดี๋ยว สไลด์ต่อย
เอ้ยเอ้ยมาเลยสไลด์เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาทั่ว
ไม่บินได้ไม่บินได้กับอากาศ
เอ้ยเอ้ยทำไมมันลอยได้วะ เฮ้ยลอยได้เหรอเฮ้ยลอยได้
โรบอกกาวิตี้อ้าวตาย
เอ้ยเรียบร้อย
แม่งโรบอกกาวิตี้ไม่ใช่ลอยได้ไงวะ What the fuck
แมตช์พอยต์
อันนี้ไงก็ได้แล้วไป จบสักที ได้ เลิกแมปนี้แม่งเน็ตอย่างหน่วง จรวดเฮ้ยจรวดพลาดเป้า
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยจรวดมีระยะเว้ย เฮ้ย
โมก
วะ วะ มาดิ
ทันทีความเร็วสูง อ่าไม่เจอหรอก
เดี๋ยวหาไม่เจอเราอยู่บนหลังคา เอ้าเดี๋ยวตกแมปตาย What
อ้าว
เฮ้ยมันออกไปไม่ได้หรอ สวยแล้ว
โอ้ sudden death แล้วรอบสุดท้าย
สี่กับสี่
ตกตายเฉยเลย
เก่งเกินไอ้บิ๊ก ละ โดนแน่
และโดนแน่โดนแน่เองโดนแน่
ต้องไม่รอดแน่ต้องไม่รอดแน่ มาดิ
มาดิ
มาดิพี่ซุ่มละ เฮ้ย หายว่ะ มาดิ
หายเฉยเลย หายไปไหน
เฮ้ยเวลาหมดแพ้คู่นะ ลงมาดิ อยู่บนหลังคา เห็นอยู่นะลงมาดิยิงนะ
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
กระโดดต่อยโอ้เลือดเหลือนิดเดียวเอง โอ้
ชนะเรียบร้อย
ไอ้ถือว่าเสมอกันนะที่แล้วพี่ก็ชนะเบคไงโอ้
อ๋อโอเคโอเค
เอ๊ะ
เอ้ย
ให้มันให้เล่น duel อีกครั้งหนึ่งก็จะได้กุญแจละ โอ้ว่ะแต่เน็ตแม่งอย่างหน่วงเลยโอเคใครที่เป็นเหมือนผมเนี่ยคอมเมนต์หน่อยนะเป็นเหมือนกันไหมไอตัวเน็ตมันหน่วงอ่ะแต่ผมเล่นวันอาทิตย์นะวันที่อัดคลิปเนี่ยวันวันวันอาทิตย์ แล้วก็เล่นก่อนวันแม่ด้วยไม่รู้เด็กมันหยุดกันเยอะหรือเปล่าแล้วคนหยุดกันเยอะแล้วเล่นแล้วเกมหน่วงเกี่ยวปะ ไม่รู้นะเกี่ยวหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้แล้วสำหรับเกม Roblox ในแมป Rivals นะครับใครที่อยากเล่นลองเอาชื่อแมปไป search แล้วก็ไปกดที่รายละเอียดคลิปผมมีชื่อแล้วก็รหัสเข้าเกมไว้โอเคงั้นวันนี้ก็พอเท่านี้แล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนๆนั่นด้วยนะอ่า end credit อ่ะผมมีไอ้นี่ให้เกมที่เราก็เล่นต่อกำลังเล่นใหม่เนี่ยมันเป็นอ่ารายการใหม่ของช่องเราคือเกมไม่ดองอ่ะที่เราจะเอาเกมเก่าๆที่เล่นไม่จบหรือยังไม่เคยเล่นเนี่ยนำมาเล่นนะครับยังไงก็รอติดตามก็ได้แล้วก็อนาคตก็น่าจะมีลงเกม Minecraft ด้วยเดี๋ยว Minecraft ผมน่าจะหา mod pack แล้วก็หาเซิร์ฟไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ mod pack กับ map อะไรเนี่ยมาเล่นเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามไปนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยครับขอไลค์เยอะๆหน่อยนะจะได้ทำต่อวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ